โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกมอะไรวะ Star Wars อะไรเนี่ย ฉันอ่านจากข้างล่าง ฉันเข้าเกมมาโดยที่ไม่ได้ดูค่ะว่าเกมอะไร แป๊บ โอเค เทคสองเริ่ม <laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้อยู่ในเกม Star Wars Jedi อะไรวะ Fallen Order เออ ฉันนึกอยู่มันเป็นเกมใหม่ ฉันเพิ่งโหลดเสร็จวันนี้เลยค่ะ แล้วก็ถามว่าทำไมเล่นเกมนี้ แน่นอนค่ะ เกมไม่เก่าเราไม่เล่น <laughs> ไม่ใช่ คือเห็นว่ามันมี mod ไทย ก็เลยอยากลอง และก็ขอขอบคุณ mod ไทยจากเพจนี่ที่ขึ้นให้นะ เพราะว่าเขาทำดีมากเลย แล้วก็เรานะ ด้วยความที่อยากจะเล่นเกมที่มันเป็นภาษาไทยอะ แม้ว่าแปลไทยก็ยังดีอะว่าอย่างน้อยอะเราก็อยากจะรู้อารมณ์สภาพแวดล้อมในเกมบ้าง บางทีเราแปลเองอะมันไม่ไหวอะมันไม่หมดอะอย่างแบบยิ่งเป็นแนว Open World เงี้ย เดินเดินไปอีบักนี่พูดอะไรวะแบบก็ไม่ทันได้ฟังเงี้ย มันทำให้ขาดอะขาดบรรยากาศของเกมอะมันลดลงพอเราไม่เข้าใจว่ามันพูดอะไร แต่อย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าแปลร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าแปลร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไหน แต่ก็นี่แหละจะมาดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะ โอเค เรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ไปกันเลย กลางๆไหมอ๋อกลางๆอยู่ในโหมดอาจารย์เจไดดีเหรอ ฉันอาจารย์เลยเหรอ มีแบบปรมาจารย์ด้วยนะ เอากลางๆปะล่ะ ลองดูกลางๆ แต่มาสตาร์ทที่ตรงนี้ไง ความเสียหายที่ได้รับก็น้อยนะ ความก้าวร้าวก็ปานอ่ะปานกลางให้หมดแล้วแหละ เราเป็นคนอยู่ตรงกลาง นี่ อะไรอะ เรื่องนี้ไม่เคยดูใครเล่น แล้วก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยเห็น คือเห็นไปอยู่ใน Game Pass นะ แล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอะ ช่วงนี้มันแบบนิ่งๆเนาะ ที่ช่องนิ่งๆ เพราะเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรด้วยแหละ แล้วก็เลยแบบ เออ อ่ะ ลอง Star Wars นี้ดูแล้วกันเนาะ เอาให้คุ้ม Game Pass ที่จะเสียทุกเดือนหน่อย <laughs> โอเค อ่ะ อะไรนี่ สตาร์ทมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่เกม เกมมันสักห้าปีที่แล้ว อืม เสียงยานในดังมาก ว้าว โอ้ย กระตุกได้ไงอ่ะ อุ้ยเพลงมันมากค่ะ นี่นี่มันแล้ว <laughs> มันเพลงมันดูแบบเล้าอารมณ์ดิ แบบพร้อมรบมาก ได้เสียงตุ๋ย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 แบบสปริงกระโดดนี่คืออะไร รีมิกเหรอ รีมิกแบบบอท
Listen, I don't want to upset your rhythm, Cal, but the boss wants a word.
เอ้าไม่มี เวรกรรมเอ้ยไม่มีซับ <laughs> เดี๋ยว
It's gonna be good for us.
เรา เราอีกโง่หน้ายังหนุ่มเมื่อเท่มากเลยอ่ะ เออ ซับอยู่ตรงไหน <laughs> ฉันเข้าเล่นมาฉันไม่ไม่มีซับให้เหรอ อ้าว นี่ไง ซับปิดไว้ทำไมล่ะลูก
Here he is, Chief.
อ๋อ นี่เขามาแล้วครับ เมื่อกี้ฉันก็เอ๋ออยู่ ซับ ไม่มี
An error has been detected on line ten A.
สายสลิงที่สิบ เอ มัน มีปัญหา
Polar clamps are jammed.
ตัวยึดมันขัดข้อง
I need two workers to climb up and secure the cables.
ข้าอยากให้คนงานสองคนขึ้นไปดูข้างบนนั้น
That's not an easy maneuver.
นั่นมันไม่ง่ายเลยนะ
The Guild will double your pay for this shift.
สมาคมจะจ่ายพวกเจ้า
Come on, Cal. Little extra score?
เอาหน่าเขาได้เงินเพิ่ม ไม่มีใครเจ็บตัวหรอกนะ
Okay.
โอเค
All right, let's go.
เอาละไปกันเถอะ
Get to work.
รีบไปเลยนะ
This way.
ขนาดแปลไทย ให้ อ่ะ
I'm right behind you.
ฉันยังย่อภาษาไทยมาคิดใหม่เป็นของตัวเองอะคิดดูดิ <laughs> ดังนั้นใครมารอฉันแปลภาษาอังกฤษฉันก็เปลี่ยนตามสูตรฉันอะอันนี้อะไรอะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบไปตามทางอะฉันขอดูสภาพแวดล้อมภาษาต่างดาวด้วยนะมีวงเล็บภาษาต่างดาวว่าฉันไม่สามารถฟังรู้เรื่อง โอเคขอบคุณค่ะ แล้วนี่อะไรอะเอาคิดว่ากล่องเก็บของมันคือหุ่นยนต์เราเดินลงมาได้ด้วย ขอเดินลงมาดูหน่อยนะสมาคมคอยแต่จะตัดเบี้ยเลี้ยงข้า ตลอดเลย
Gotta take on more jobs. Can't just sit here collecting a paycheck.
เจ้าก็ ต้องรับงานเพิ่มไม่ใช่แค่นั่งรอค่าจ้าง เฉยๆก็ข้างบนนั้นมัน
It's just so dangerous up there.
Of course the work is dangerous.
อันตรายอ่ะ แน่นอนว่างานอันตรายอยู่แล้ว
You're a rigger.
What if I screw up, take a fall?
เจ้าคือริกเกอร์
I got a family to worry about.
ถ้าข้าพลาดจะเป็นยังไง เล่าข้ามีครอบครัวต้องเลี้ยงดูนะ
A rigger with a family? Oh, friend,
โอ้ริเจอร์มีครอบครัว
you've made some poor life choices.
ด้วยโอ้เพื่อนเอ๋ยเจ้าเลือกทางเดินชีวิตที่แย่มา ให้เจ้าว่ายังไงนะ เมื่อกี้คือตะกุย ตะกุยกำแพงทำไมลูก เออ โอ้แล้วมันเป็นจอยอ่ะ ฉันไม่ค่อยถนัดเล่นจอยเลยมันเวลาหันอ่ะ เออ ไม่เป็นไรไหนๆก็เดินลงมาแล้วก็ดูตรงนี้ต่อแล้วกัน ฉันไม่ ฉันไม่ได้ตก ฉันแค่ตั้งใจโดดลงมาดูเมื่อกี้เดินไม่สุด โดดโดดโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปสิ ครับยากจังวะ เออ วิ่งยังไงนี่ ยานลำนี้เจอการโจมตีมาเยอะเลย สงครามโคลนนี่รุนแรงจริงๆ อายุยานแค่สองสามปีเองนะ ใช่ แต่เจ้าแก่กว่านั้นเยอะอะ ห้ามุก จ่ายเงินให้ข้าน้อยแล้วยังให้ข้ามาเก็บ ซากอาวุธที่ยังทำงานอยู่อีก
Don't worry about it.
เจ้าใช้เงินไม่ได้หรอกถ้าเจ้าตายขึ้นมา พวกริเจอร์ที่บ้าคลั่งฉันชอบทำงานหนักกันเหรอเนี่ยโอ้โหเฮ้โอ้โหเจ้าควรเช็คตรงนั้นเลยนะอ๋อข้ามั่นใจว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะตุ้ม <laughs> คนงานพวกนี้ต้องปักกัวเอาเหรอเนี่ยเวลามาทำงานนะฮะ มี skill จริงๆเลย มานี่เร็วขึ้นไป
After you, kid.
เจ้าก่อนเลยไอ้หนู นี่ อันนี้ cutscene หรือฉันเดินเอง อ๋อ cutscene อ่า
Now you look at that.
ดูนั่นสิ ยังพวกแบ่ง แยกดินแดนน่ะ
Separatist ship. Haven't seen a Lucre Hulk in ages.
ไม่ ได้เห็นยานรุ่นลูคัสมานานมากลูเคอร์เหรอ
Yeah. Ages.
ใช่ มา นานมากแล้ว
Breaking her would be big money.
แยกชิ้นส่วนออกมาคงได้เงินมหาศาลเลย
All right, let's go.
เอาล่ะ ไปกันเถอะ ว้าว ดาวอะไรมีฝนตกด้วย ดูจะชุ่มชื้นและชุ่มชื่น นี่สอนการแทรกตัว ระวัง หล่นลงมาแล้ว อ้าว ฉันยืนดูเลย <laughs> เฮ้ย
Hey, you okay?
เจ้าโอเคไหมอ่ะ
Yeah, I'm good.
ใช่ ข้าไม่เป็นไรอ่ะ แล้วข้าจะขึ้นไปยังไง
Ladder's out, though.
บันไดพังแล้ว
Gonna have to find another way.
อืม หาทาง อื่นแล้วกัน
Yeah, no problem. I'll improvise.
ไม่มีปัญหาค่ะ ข้า จัดการได้ค่ะ
See you there, pal.
แล้วเจอกันข้างบนนะจ๊ะ ไหนล่ะ มันไปยังไงอ่ะทีเนี้ย สไลเดอร์ไปได้ไหม <laughs> ข้างบนไหนวะ เราสไลเดอร์ไปได้ปะ มันเป็นทางเดียวแล้วมีลูกศรด้วยเนี่ยตรงนั้นน่ะ ฉันว่ามันต้องใช่ ไป กระโดด โว้เฮ้ย ฉันก็หนีไม่พ้นการเล่นสไลเดอร์ เบรกยัง ไง
Depart this barge immediately.
เบรก รีบไปจากยานนี้เดี๋ยว นี้
You are not approved trash.
เจ้าไม่ใช่ขยะที่ได้รับ
Trash? Just not approved trash.
ขยะหรือ อ่า แล้วทำยังไงคะ กระโดดลงไปได้ใช่ไหม เย้ ไปไงอ่ะ อืม <coughs> ขอสลับเดี๋ยวใช้จอยใช้คีย์บอร์ดหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่ามันเวียนหัวว่ะ ใช้จอยแล้วเวียนหัวมันค่อยๆเลื่อนแบบ สไลด์อ่ะ เออ ต้องมีวิธีสิ เนี่ย เออ เป็นการเล็งเชือกที่ยากลำบาก เดี๋ยวนะขอไปสลับ setting ได้ไหมอ่ะ jump jump ขอเปลี่ยนเป็น shift นะคะ เพราะว่าฉันติดมาจาก Gotham Knights แล้วก็หลบเปลี่ยนเป็น spacebar ค่ะ นี่ฉันใช้ไม่เหมือนชาวบ้านเขา นี่ ถ้าวิ่งกดครั้งเดียวไง
Easy there.
Just passing through.
ใจเย็น แค่ผ่านไปเฉยๆ
I told you to replace the stabilizer.
ไปไหนต่อวะ ปีนนี่หรือเปล่าคะ อ่าทำไมมันคือบอก E ล่ะ แล้วเราเราต้องกด E ในการการนี้เหรอ นี่ฉันเป็นอะไร ฉันเป็นลิง
Hurry up. We're close to finishing ahead of schedule.
เร่งมือหน่อยแล้วก็จะเราต้อง
I can just about taste the credits.
เสร็จก่อนกำหนดนะ
Gonna be a wild night tonight. Let's get this job done.
นี่รีบทำงานให้เสร็จกัน โอเค ไปทางในต่อ เอ้ย ขึ้นได้นี่หว่า ไม่มีใครตกใจเลยเหรอ ที่ฉันทำตัวแบบเนี้ย
Reckless Cal.
ระวังหน่อยแคล
Good to see you.
เออดีใจนะ
You too. Don't get yourself killed.
เออ ดีใจนะ
That's the idea.
ดีใจที่ได้เจอนะ ฉันอ่านไม่จบ คุยกันแบบตะโกน ไป เดินไป อันนี้คือจอมันเลี้ยวเองใช่ไหม หรือว่าฉันเลี้ยววะ เออ ใช่ จอมันเลี้ยวเอง เดินโค้งเหมือนจะล้ม อ่ะ ตรงนั้นมีหนูวิ่งเข้าไป ฉันก็วิ่งตามหนูแล้ว นี่ เกมนี้นี่ ถ้าเราหาทางไปไม่เจอให้เดินตามหนูแล้วก็หนู หนูจะช่วยชีวิตคุณได้ <laughs> มัน มันมาอีกแล้ว
Sounds like scrap rats.
นี่ เสียงเหมือนพวกหนูสกปรก
Creepy. Just passing through, guys. No need to come out and say hi this time.
หรือเปล่าวะ อ่า จริงภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษฉันก็อ่านไม่ทันอยู่ดี ภาษาไทยก็อ่านช้า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องมาแปล มีค่าเท่าเดิม อ่านเรื่องไม่ทัน สีแดงนี่ก็โดดได้ใช่ไหม มับ นี่ แล้วก็โดดขึ้นอีกปะ มับ อืม มับ โอ้ ตกใจหมด
Hey, Cal,
เอ้ยแก้วข้าจะไปเจอ
I'll meet you at the clamps.
Sounds good.
เจ้าที่ ตัวต่อพ่วงเลยนะ
Be there soon.
โอเค แล้วเจอกัน นี่นายเพื่อนรักฉันสุดๆ ตัวแซดดรอปดาวเหรอ แซดมันกดยากว่ะ มันอยู่ นิ้วอ่ะ มัน <laughs> มันไม่สมานกันอ่ะ โอเค ไววิ่ง เนี่ย แล้วมันก็ต้องพอกระโดดมาใช่ไหม ต้องกด E ว้าว อีโดนพวกนี้จะฆ่าฉันเหรอ นี่ ไปไหนต่อนี้ อ๋อลงเลยหรือปะ ลง
How'd you get here?
เอ้ยมานี่ได้ไงอ่ะ
How'd you get here?
Huh?
มานี่ได้ไงเหรอ แล้วเธอมานี่ได้ไง เออ ก็เป็นคำถามที่น่าคิด ว้าย โทษที จะไป จะไปตั้งหลัก กดผิด อือ เราต้องโดดไปเกาะนั่นใช่ไหม เนี่ยก็คือถ้าไม่กด E มันร่วงใช่ไหมเมื่อกี้ ฉันกด E ไว้ หรือมันเกาะอัตโนมัติได้นะ ฉันก็อยากรู้ แล้วมันไม่เกาะให้เรา ยังไงอะ ต้องขยับลงอะ ไม่ใช่เว้ย กระโดดไม่ใช่ งั้นก็ต้อง drop เหรอ drop แล้วกด E โอ้ drop แล้วกด E ต่อ โอ้ ว้าว ช่างลุ้นระทึกกับชีวิต น่าจะ drop ลงไปได้เลย สไลเดอร์ตรงนี้ ว้าว
Look, the ship cutter is here.
ดูนั่น
There it goes.
อะไรตัดยานแล้ว
Hey, we should get moving.
เอ้ย เราควร
Yep, good looking out.
ไปสิสิ ใช่ใช่ใช่ รีบกันอ่ะ ตัดยานอ่ะ เหมือนเป็นสถานที่แยกชิ้นส่วนยานอ่ะ ยานกบฏ โอ้ my god ตัดออกมาทำไมอ่ะ หูแต่ลำใหญ่เดี๋ยวนี้กบฏมียานลำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ไปไหนต่อ สลิงนี้มีไว้ทำไม นั่น โดดได้ <laughs> เดี๋ยวนะ ฉันอยากจะไปสำรวจไปแกะมันเดินไม่ได้ไม่ทันละ ช่างมัน แล้วจอก็คือล็อกไว้ฝั่งนี้เหมือน อยากให้ดูความอลังการของฉาก เอ๊ะ เราไปทางไหน อ๋อ มัน อ๋อ ก็กล้องมันล็อก แล้วทำไง แล้วฉันจะไปยังไง ว้า โอ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อืม โอ้ หมวกเต็มเลยอ่ะ อ๋อ นี่ก็คือแยกชิ้นส่วนออกมาเหรอ ขอไปสักอันได้ปะ เท่มาก ทำไมไม่หยิบมาใส่นะไอ้หนู แต่เมื่อกี้มันขึ้นแล้วมันไปยังไงต่อ ฉันกดอะไรไม่ได้เลย เมื่อกี้กดกระโดดมันก็ไม่ขึ้นให้ โอ้ข้างล่างไม่หุ่นอะไรเต็มเลยฮะ อ๋อ หมุนตัวได้ โอเค
Hurry! We gotta finish before they start cutting this wing.
เดี๋ยวเราต้องทำให้เสร็จก่อนที่มันจะตัดปีกนั่น ตัดปีกทำไมอะ ข้าก็ทำดีที่สุดแล้วเนี่ย แล้วทำไมเอาปีกไปไหน
Cal, use the manual override lever below.
ดึงคันโยก คันโยก แวะอาคันโยกอยู่ไหน สีแดงๆเนี่ยเหรอ คันโยก <laughs> ไหนคือคันโยกวะ งงก่อน งงก่อน คันโยกอยู่ตรงไหนเหรอทุกคน คันโยกอะ แวะคันโยก ตรงนี้มันไปได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ทะลุสลิงลงไปเลย เอ่อ คันโยกไหนวะ ก็มีแต่ไอ้ปุ่มแดงๆตรงนั้น ก็ไม่ใช่ค่ะ กระโดดลงไปไม่ใช่ค่ะ ไหนวะคันโยก What? นี่ก็บอกหน่อยก็ดีนะว่าคันโยกอยู่ตรงไหนอะ แล้วฉันจะไปทราบไหม ไหนคือคันโยก ฮัลโหล <laughs> คลิปนี้กี่ชั่วโมงเสร็จ นี่มันเชาวปัญญาเหรอ ทดสอบความสลาดใช่ไหม อืม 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 เซ็ตผมก่อนยังรอค่ะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย มาหมึก เอ้ยเดี๋ยว กระบือกระพือนี่ก็ตัวมันนี่ คิดว่าหิน แล้วเราทำยังไงอะ ทำยังไงวะ ไหนคันโยกอะ เดี๋ยวอย่าให้ฉันเห็นนะ ฉันจะด่าให้ว่า อีนี่เรียกคันโยกเหรอนาย นี่ แน่นอน คอยดู หาก่อน หาไม่เจอ <laughs> คันโยกอยู่ตรงไหนอะ อุ๊ย อืม โอ้ย เห็นไหม เอาคำนั้นมารีเพย์ใหม่อีกรอบสิ ใครมันจะไปรู้ว่าคันโยกอยู่ตรงนี้ โอ้ย
Got it. Your turn.
Hold on. All right, clamp secured.
พ่วงเลยใช่ไหมโอเคแล้วไปยังไงนี่กระโดดเลยเหรอ
You okay?
Still here.
โอเค
Give me a fright there, pal.
ตกใจแทบแย่นะเพื่อน
Done.
Hang on.
เรียบร้อยแล้วข้าจัดการต่อเอง
We're done.
เสร็จแล้วขึ้นมาข้างบนได้ โอ้โห งานนี้คือต้อง
Come take a look at this.
โหนอย่างนี้เหรอเนี่ยให้ตายเด็กใครจะ ทำวะ
It's a Jedi fighter.
นี่มันยานรบของเจไดอ่ะยอดไปเลยอ่ะ
What a score! It's a real scrapper's payday.
วันนี้เป็นวันทำเงิน จริงๆเจ้านี่มัน
I mean, this heap's been here, what,
กองอย่างนี้นานเท่าไหร่เนี่ยสี่ปี
four years?
Five.
ไหมห้าปี
Whoever flew this went down in a blaze of glory.
คนขับคงจะตายอย่างมีเกียรติไปแล้วล่ะ
Those Jedi.
เจไดพวกนั้น
Real tragedy.
โศกนาฏกรรมจัด
I've always said they couldn't all be traitors.
ๆข้าคิดมาตลอดนะว่าพวกนั้นคงจะไม่ใช่คนทรยศไปซะ ทั้งหมดอะนะ
Yeah, maybe.
Well,
ก็อาจจะนะ
I guess it's just our lucky day.
เอาเถอะวันนี้เป็นวันโชคดีเราจริงๆ อ่ะ
Empire's gonna get a lot of good material out of it.
จักรวรรดิคง ได้ส่วนประกอบดีๆจากของพวกนี้
Yeah, here we are scrapping these ships from the war just so they can turn around and make new ones.
ก็เพราะเรามากู้ ซาก ยานในสงครามเพื่อ ให้พวกนั้นเอา กลับไปสร้างยานลำ
What a racket, huh?
ใหม่
All of us risking our necks for the bosses.
ดูย้อนแย้ง เนาะ เราต้องตายที่ นี่
And the pay was better back during the Republic, too.
เพื่อให้คนข้างบนนั้น
Hey, you really should watch what you say.
เฮ้ย ระวังคำ
Listen to me.
พูดหน่อย ฟังนะ
Finder's fee like this,
ค่าตอบแทนของ คน ที่เจอของระดับนี้
it'll be your ticket off this soggy rock.
มันคงจะทำให้เราได้ออกจากดาวหินเปียก
What makes you think I want out of here?
นี่ แล้วทำไมเจ้าคิดว่าข้า อยากออกไปล่ะ
Come on, Cal, you're a young guy.
เมียวนะเเจ้ายังเด็ก
You don't end up like me.
ไม่ได้เหมือนข้านะ
Eventually,
เจ้าควรจะ ได้ใช้ชีวิต
you gotta move on and live your life.
เดินทางไปข้างหน้า
Find your destiny.
ค้นหาชะตาของตัวเอง เจ้าว่าไงก็
Whatever you say.
ช่างเราลงไปข้างล่างเถอะ
Hey, we should get back down.
You're not listening to me.
นี่เจ้าไม่ฟังที่ข้าพูดเลยใช่ไหมอะไรอ่ะ ว่าภารกิจฆ่าตัวตายเหรอ ฮะ อ๋อ นี่เราอยู่บนปีกยานโอ้ไม่น่าเลยคนบนนั้นมันถึงบน ว่าให้รีบทำก่อนที่จะมาตัดปีกส่วนนี้เพราะว่ามันจะตัดปีกอ่ะแล้วฉันต้องทำยังไงฉันต้องสไลด์ไม่ให้ชนของเหรอ <laughs> เพื่อนเพื่อนรอฉันด้วย เออ อ๋อ
Prauf, you okay?
Cal, I, I can't climb up.
อ้าวฉันคิดว่า ลงไปให้สัตว์กินแล้ว
Just hang on.
รอด อดทนไว้นะ
I'm slipping.
ข้าลื่นเน อะ
No, don't let go.
ไม่อย่าปล่อยมือนะ
I can't hold on.
ข้าจับไม่ไหวแล้ว
Prauf, no!
โปรดไม่กดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โห โอ้ slow motion เออตายซะตายอยู่ดี โอเคไหม เขาไม่เป็นไร แค่โดนทับ เฮ้ยถอยไป
I'll get us out of here. Just hang on.
เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าไปที่ นี่เกาะไว้
Watch out, Cal!
Look out!
โอ้อ๋อขี่ยาน
This thing is barely flying.
เจ้านี่แทบบินไม่ได้แล้วอ่ะมันหนัก
Hold on!
เกาะไว้โฮโอน
Prof, you all right?
ฟอส จะไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ไม่
Okay, we gotta...
โอเคโอเคเราต้องเราต้องรีบไปแล้วล่ะไปเร็ว
What the hell happened?
เกิดบ้าอะไรนั่นอ่ะ
What was that back there?
เมื่อกี้มันคือ อะไรอ่ะเจ้าทำเหรอ
Was that you? What, that, that was the Force, wasn't it?
นั่นนั่นมันใช่พลังใช่ ไหม
Just forget what you saw, okay? Please trust me.
ลืมสิ่งที่เจ้าเห็นไปซะ
I've seen, I've, I've seen the stories.
เชื่อเถอะ
I've heard it.
ไม่สิ่งที่ข้า เห็นข้า
Bounties out on
I
ได้ยินว่า
people like you.
know!
ฟอสข้ารู้ข้ารู้ใจเย็นอ่ะ
I know.
ชิวๆโอเค เข้าใจแล้ว เราต้องระวังมาก เจ้านี่ไว้ใจได้จริงบอสเนี่ย